สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างแรงจูงใจมาคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ ท่านผู้ฟังรู้สึกยังไงบ้างครับ ช่วงนี้มีแรงจูงใจในการทำงานมากน้อยแค่ไหนครับ ตอนเช้าตื่นมามีพลังที่จะพุ่งขึ้นไปทำงานนะครับ ทุกวันนะฮะ อยากที่จะสร้างผลงานที่ดี อยากที่จะไปทำงานสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับบริษัทของตนเองหรือเปล่า แรงจูงใจในการทำงานเนี่ยเวลาเราพูดถึงคำนี้ทีไรนะฮะมักจะต้อง มองไปยังเรื่องราวที่เป็นสาเหตุว่ามันมาจากไหน ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าแรงจูงใจในการทำงานสาเหตุที่จะทำให้พนักงานมีแรงจูงใจในการทำงานก็คือ 1 เงินเดือน นะเงินเดือนจะต้องสูง ซึ่งจริงๆตัวเงินเดือนเนี่ย สูงแค่ไหนพนักงานก็ยังไม่รู้สึกว่ามันเพียงพอ ก็ต้องการสูงขึ้นไปอีก สูงขึ้นไปอีก ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับการวางโครงสร้างเงินเดือนให้กับหลายแห่งเนี่ย เวลาเราเข้าไป ขอข้อมูลนะครับ คุยกับลูกค้าคุยกับพนักงานที่เขาทำงานเนี่ย ก็มักจะมีเสียงบ่นมาตลอดเวลาว่าเงินเดือนต่ำเกินไป เงินเดือนต่ำเกินไป แต่พอเราเปรียบเทียบกับตลาดด้วยอาศัยผล การสำรวจค่าจ้างจริงๆนะฮะที่เป็นราคาตลาดจริงๆ เป็นองค์กรที่เขาแข่งขันด้วยเนี่ย ปรากฏออกมาว่ามันก็ไม่ได้ต่ำเลยนะฮะ บางองค์กรจ่ายสูงกว่าตลาดด้วยซ้ำไป แต่พนักงานก็ยังคงรู้สึกว่าเงินเดือนเนี่ยมันต่ำเกินไป ตัวเงินเดือนมันเองถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งนะฮะที่จะถามว่าสร้างแรงจูงใจเลยไหมคำตอบเนี่ยอาจจะไม่ตรงๆขนาดนั้นนะครับ คือเหมือนกับว่าเงินเดือนน่ะถ้าเรานึกภาพตัว salary ที่เราได้ทุกเดือนเงินเดือนที่เข้าบัญชีเราทุกเดือนตอนสิ้นเดือนนะครับ เราจะได้เท่ากันทุกเดือนใน 1 ปีถูกไหมฮะหลังจากที่เราได้รับการขึ้นเงินเดือนมาแล้วเนี่ยหรือเข้าทำงานกับองค์กรใหม่ๆเดือนแรกเนี่ยเราก็จะแฮปปี้นะฮะได้เงินเดือนไปแต่ทุกเดือนเนี่ยที่เราได้อัตราเงินเดือนเท่าๆกันเข้าบัญชีทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย คำถามคือไอ้เงินทุกเดือนก้อนนี้มันทำให้ท่านมีแรงจูงใจในการทำงานใช่หรือไม่ มันเป็นเงินก้อนที่ท่านอยากจะกระเด้งจากเตียงตอนเช้าแล้วก็วิ่งไปทำงานด้วยความกระตือรือร้นใช่หรือไม่ คำตอบคือบางคนอาจจะบอกว่าใช่แต่บางคนอาจจะบอกไม่ใช่นั่นแสดงว่ามันไม่ได้เป็นปัจจัยที่จะสร้างแรงจูงใจตรงๆอะครับมันเป็นส่วนหนึ่งใช่แต่ว่าถามว่ามันเป็นตัวกระตุ้นที่จะสร้างแรงจูงใจอยากทำงานให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหมไม่ใช่หรอกไม่งั้นแล้วตัวเงินเดือนมันเองคงทำให้ทุกคนทำงานได้ดีขึ้นอะถูกไหมฮะนี่ทุกคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนได้เงินเดือนทุกคนเลยแต่ทำไมบางคนได้ทุกเดือนแล้วก็ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างหนักไปกว่านั้นบางคนไม่ทำงานเลยก็มีนะครับ อยู่กินเงินเดือนไปเรื่อยๆรอเกษียณนั่นน่ะผมว่ามันไม่ใช่ตัวกระตุ้นสร้างแรงจูงใจให้เราทำงานอันนี้คือตัวแรกแต่ถามว่าขาดได้ไหมไม่ได้เงินเดือนมันเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะไปต่อยอดแรงจูงใจเพราะถ้าพื้นฐานตัวนี้ไม่พอหรือเป็นพื้นฐานที่ทำให้พนักงานรู้สึกว่ามันไม่ใช่แรงจูงใจที่จะตามมามันก็จะไม่เกิดเลยนะครับปัจจัยที่2ที่พนักงานในองค์กรมักจะมองในเรื่องของแรงจูงใจก็คือเรื่องของสวัสดิการ แล้วก็มักจะเป็นปัจจัยที่อยู่ในความคิดของหัวหน้าแล้วก็ผู้จัดการเหมือนกันนะครับว่าเวลาเราถามว่าทำไมพนักงานไม่มีผลงานหรือผลงานพนักงานออกมาทำไมไม่ดีหรือพฤติกรรมทำไมไม่ได้ตามที่เราต้องการส่วนใหญ่หัวหน้างานก็มักจะปัดมาที่ไม่เงินเดือนก็อันที่2เนี่ยคือสวัสดิการว่าสวัสดิการมันไม่พอมันต้องไปเพิ่มตรงนู้นเพิ่มตรงนี้ นะครับตัว HR เองพอเราได้รับข้อมูลพวกนี้มาโอเคบางแห่งเข้าใจได้ว่าสวัสดิการอาจจะอยู่ในลักษณะที่ต่ำกว่าตลาดที่ควรจะเป็นก็มีการขอเสนอปรับปรุงสวัสดิการให้ดีขึ้นซึ่งพอหลังจากปรับดีขึ้นแล้วมันก็ยังวนกลับมาอยู่กับตัวสาเหตุเดิมนะครับว่าเงินเดือนสวัสดิการก็ยังคงไม่พอนั่นแหละฮะอันนี้มันเลยเป็นเหตุที่ทำให้เรามักจะมองว่า2ตัวนี้มันเป็นปัจจัยพื้นฐานมากกว่านะแม้กระทั่งนักจิตวิทยาระดับโลกเลยนะครับที่เราเคยเรียนกันมามัสโลเอยเฮิร์สเบิร์กเอยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตัว ไอ้ monetary หรือว่าเงินนะฮะที่เป็นลักษณะจับต้องได้รางวัลที่จับต้องได้ครับไม่ว่าจะเป็นเงินสวัสดิการสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นปัจจัยที่จะสร้างแรงจูงใจ อันนี้เขาทดสอบกันมาเป็น100 ปีแล้วซึ่งปัจจุบันนี้ถามว่าใช่ไหมมันก็ใช่อยู่นะครับแต่ว่าถามว่ามันไม่ใช่ปัจจัยหลักเลยใช่หรือไม่อันนี้มันอยู่ที่ตัวเฉพาะบุคคลละถูกไหมครับแต่ในแง่ของทฤษฎีสองตัวนี้มันก็ยังคงถือว่าเป็นตัวสำคัญนะครับคือมี ต้องมีนะบริษัทต้องมีไม่มีไม่ได้หรือถ้ามีแล้วมันต่ำไปหรือมีแล้วไม่เพียงพอเนี่ยพนักงานก็จะรู้สึกไม่ดีละ มันเป็นปัจจัยพื้นฐานมากกว่าแต่ถามว่ามันจะไปกระตุ้นสร้างผลงานดีขึ้นไหมคำตอบที่ได้จากนักจิตวิทยากลุ่มนี้คือบอกมันไม่ใช่ แต่ในยุคนี้อย่างที่เราท่านๆก็เห็นกันอยู่นะครับว่าเวลาเราจะดึงดูดคนเก่งๆเก็บรักษาคนเก่งๆเนี่ยปัจจัยพื้นฐานตรงนี้มันเป็นหัวใจสำคัญอันหนึ่งเลยทีเดียวแล้วค่อยไปต่อยอดเรื่องอื่นดังนั้นผมไม่ได้บอกว่าเงินเดือนสวัสดิการไม่สำคัญ สองตัวนี้ยังคงมีความสำคัญอยู่แล้วเราคงต้องทำให้องค์กรเราแข่งขันให้ได้แต่ในประเด็นเรื่องของการสร้างแรงจูงใจเนี่ยไอ้2ตัวนี้มันไม่พอ นะครับมากแค่ไหนก็ไม่พอนะเคยเจอไหมครับว่าไอ้คำว่าไม่พอในที่ไม่ใช่หมายความว่าตัวมันเองจะต้องมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหมายความว่าคนเราต้องการมากไปกว่าเงินเดือนและสวัสดิการ ถึงจุดหนึ่งแล้วเงินเดือนสวัสดิการมันจะไม่ตอบโจทย์บางอย่างของชีวิตคนคนนั้นละถามว่าแล้วมนุษย์เราต้องการอะไร นะคำตอบง่ายที่สุดคือมนุษย์เราต้องการ recognition นะครับต้องการความใส่ใจต้องการการยอมรับจากคนอื่นเพราะเราเป็นสัตว์สังคมนะครับดังนั้นเราต้องการที่จะเข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมลองนึกดูสิฮะถ้าเราถูกเพิกเฉยจากกลุ่มเพื่อนนะที่เขาต่างประเทศเขามีบูลลี่กันนะเคยได้ยินใช่ไหมฮะเด็กๆถ้าเป็นร่วมแก๊งคนไหนไม่เข้าแก๊งเขาเขาก็จะเป็นคล้ายๆเป็นหัวหน้าแก๊งในห้องอ่ะเขาจะพยายามบอกเพื่อนๆในห้องว่า อย่าไปสนใจเพื่อนคนนี้ทำเหมือนเสมือนหนึ่งว่าเขาเป็นอากาศธาตุมาเรียนก็ปล่อยให้เขาไปเหมือนหนึ่งไม่มีตัวตนนะครับ ถามว่าเด็กคนนั้นจะรู้สึกยังไงที่ถูกกลั่นแกล้งแบบเนี้ย เขารู้สึกไม่ happy เลยนะครับก็จะมีความรู้สึกว่า ขนาดว่าเข้าไปคุยกับเพื่อนเพื่อนก็ทำเป็นมองไม่เห็นเหมือนกับไม่มีตัวตนส่งเมลไปขอคำตอบส่ง message ไปก็ไม่ได้รับคำตอบเสมือนหนึ่งว่าไม่มีตัวตนไม่มีการอ่านไม่มีการตอบรับตอบสนองใดๆด้วยซ้ำเคสอย่างนี้สุดท้ายในต่างประเทศเด็กบางคนถึงกับขั้นฆ่าตัวตายเลยก็มีนะครับเนี่ยมันแสดงให้เราเห็นว่ามนุษย์เราอ่ะเขาต้องการเรื่องของ recognition เขาต้องการเรื่องของการยอมรับดังนั้นเวลามีพนักงานเข้ามาทำงานกับเราอ่ะตัวกระตุ้นที่จะสร้างแรงจูงใจต่อยอดออกไปอีกเนี่ยมันคือเรื่องของหัวหน้าตรงๆเลยค่ะเนี่ยผู้จัดการหัวหน้างานจะต้องมีเทคนิคในการที่จะสร้าง recognition ให้กับลูกน้องตัวเอง นะโดยที่ recognition ส่วนใหญ่มันก็หนีไม่พ้นคือเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมนะระหว่างเพื่อนร่วมงานถามว่าหัวหน้ามีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับทีมงานไหมผมว่านี่คือหน้าที่หลักของท่านเลยอะในฐานะที่ท่านเป็นผู้จัดการคนนี้คนนั้นทะเลาะกันขัดแย้งกันผู้จัดการก็ต้องมาแก้ไขเป็นกาวใจให้นะครับเพื่อทำให้ทีมเวิร์กมัน work จริงๆแล้วไปเป็นสถานที่ที่พนักงานเข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่าปลอดภัยทางจิตใจอ่ะไม่ถูกบูลลี่ไม่ถูกกระทำเข้ามาแล้วสามารถจะปรึกษาหารือกับทุกคนในทีมได้ทุกคนในทีมเราสามารถไว้วางใจเขาได้ในการที่จะพูดคุยหรือให้ ความช่วยเหลือหรือขอความช่วยเหลือบางอย่างจากทีมงานอันนี้ผมว่าเนี่ยเป็นแรงจูงใจที่สำคัญอีกอันหนึ่ง นึกภาพว่าถ้าเงินเดือนสูงมากสวัสดิการดีมากแต่เข้ามาทำงานแล้วเพื่อนไม่มีบูลลี่กันตลอดเวลาแทงกันข้างหลังตลอดเวลามีโอกาสก็จะเล่นการเมืองไล่บี้กันเลยอย่างเงี้ยฮะ ท่านจะมีแรงจูงใจในการทำงานไหมล่ะครับ บางคนตอบผมว่ามีสิถ้าเงินเดือนมันยังสูงอยู่เราก็ทนทนไปเห็นไหมคำว่าทนทนไปเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าท่านมีแรงจูงใจในการทำงานแรงจูงใจในการทำงานคือแบบมาด้วยความเต็มใจลงมือทำจริงๆนะยินดีที่จะเข้าร่วมยินดีที่จะ ร่วมกิจกรรมร่วมแรงร่วมใจจนกระทั่งองค์กรได้เป้าไอ้นั่นน่ะเรียกว่ามีแรงจูงใจในทางที่ถูกแต่ถ้าทนทนทำกันไปเพื่อจะรับเงินไปสักพักนึงเดี๋ยวเก็บเงินก้อนนึงแล้วก็ลาออกผมว่าแบบนั้นไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แรงจูงใจในสิ่งที่เราต้องการถูกไหมฮะ อันนี้คือความสัมพันธ์นะครับตัวถัดไปก็คือพลังใจจากหัวหน้าโดยตรงนั่นแหละ ว่าถึงเวลาทำงานแล้วเนี่ยหัวหน้า มีเวลาที่จะเข้าไปพูดคุย กับลูกน้องบ้างหรือเปล่า recognition ทำดีชื่นชมผลงานบ้างไหมทำไม่ดีอาจจะมีการพูดคุยตำหนิบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ใช่ด่าเปิงเลยนะครับบางองค์กรเนี่ยไม่มีความสุขตรงนี้นะครับผมคุยกับพนักงานหลายคนมากๆเงินเดือนดีองค์กรขนาดใหญ่นะครับสวัสดิการโอ้ยล้ำหน้ามากแต่สุดท้ายพนักงานบางคนก็บ่นให้ฟังเยอะนะครับในบางองค์กรนี่แทบจะ 70-80% พูดเหมือนกันเลยว่าเขามาทำงานแล้วเขาไม่มีความสุขเลย แล้วก็อัตราการลาออกของคนกลุ่มที่เป็น professional เนี่ยค่อนข้างเห็นชัดเจนว่าทุกปี 2 ปี คนที่เข้ามาก็จะเริ่มทยอยออกหมุนวนกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดที่เขาแก้ปัญหาไม่ได้เลยพอเราไปเจาะสาเหตุลึกๆเข้าเนี่ยปรากฏว่าสาเหตุไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยที่มันจับต้องได้เรื่องเงินหรือสวัสดิการเลยพนักงานทุกคนยืนยันยืนกรานว่าที่นี่ดีด้วยความที่เขามีข้อมูลในโลกปัจจุบันนะครับมันมีข้อมูลเปรียบเทียบกันเยอะเขาก็รู้แล้วว่าถ้าเขาทำงานอยู่ที่เนี่ยเงินเดือนสวัสดิการมันไม่ใช่ขี้เหร่มันเป็นแนวชั้นนำแนวหน้าด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่มีความสุขเลยก็คือหัวหน้าเขานั่นแหละผู้จัดการเขามาทำงานทีไรโดนด่าทุกทีแล้วก็ถึงเวลาแต่ว่าทำไมไม่ทำแบบที่ ได้รับมอบหมายไปลูกน้องก็บอกว่านายไม่เคยพูดไม่เคยจาอะไรเลยสั่งมาสั้นๆแล้วก็บอกให้ทำตรงนั้นพอทำตรงนั้นมาให้เราก็เข้าใจว่าถูกแต่พอไปส่งทีไรก็โดนด่าทุกทีว่าทำไมทำมาไม่ถูก พอโดนด่าเราก็ถามนายว่าอ้าวงั้นสิ่งที่ถูกต้องคืออะไรนายก็ไม่บอกอีกนะฮะนายก็จะบอกว่า อุตส่าห์จ้างมาแค่นี้จ้างมาตั้งเงินเดือนขนาดนี้แล้วแค่นี้ไม่รู้เหรอ คุณก็ไปหาคำตอบเอาสิพอไปหาไม่ได้หาไม่ตรงก็โดนด่าผมว่าเคสอย่างนี้มันทำให้พนักงานไม่มีแรงจูงใจในการทำงานนะครับ แม้ว่าเงินเดือนสวัสดิการจะดีแค่ไหนก็ตามถ้าความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ ได้สักพักเดียวละครับเขาก็จะไปละ นั่นคือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในองค์กร องค์กรพนักงานบ่นทีเดียวว่าทำงานมาทุกมาทำงานทุกวันเนี่ยไม่มีความสุขเลยต้องฝืนตัวเองลุกจากเตียงตื่นเช้ามาเพื่อจะมาเจอกับหัวหน้างานที่ไม่ค่อย เรียกว่าเขาขออนุญาตใช้คำเขาเลยนะต้องมาเจอกับหัวหน้างานที่งี่เง่าแบบนี้นะครับถามอะไรก็ไม่บอกถามว่าเป้าหมายวันนี้คืออะไรคาดหวังอะไรก็บอกไม่รู้ให้ไปทำเอามาแล้วก็มาส่ง คือเคสอย่างนี้ผมว่าถ้าถามว่าใครผิดผมว่าตัวหัวหน้านั่นแหละ จริงๆหน้าที่หัวหน้างานคือต้องทำให้ลูกน้องสร้างผลงานที่ดีถูกไหมครับการที่ลูกน้องจะสร้างผลงานที่ดีได้เขาก็ต้องรู้สิฮะว่า expectation หรือเป้าหมายที่ต้องไปร่วมกันน่ะหน้าตามันเป็นยังไงตัวพนักงานเองจะไปตรัสรู้เป้าหมายทุกอย่างอ่ะผมว่ามันไม่ได้ไม่งั้นจะมีผู้จัดการไปทำไมถูกไหมฮะการที่เรามีผู้จัดการก็คือจูงแล้วก็ จูงพนักงานให้ไปสู่เป้าหมายเดียวกันให้ได้ถ้าพนักงานไม่ทราบก็ต้องสื่อสารพูดคุยทำดีก็ต้องชื่นชมถูกไหมฮะทำไม่ดีอาจจะตำหนิได้แต่ก็ไม่ใช่ด่ารุนแรงขนาดนั้นสุดท้ายแล้วตัวนี้แหละมันคือหัวใจของแรงจูงใจมากกว่า เพราะฉะนั้นมันเป็นองค์ประกอบร่วมกัน ถ้าเราจะสร้างแรงจูงใจที่ดี ท่านก็ต้องมองตั้งแต่พื้นฐานเลย นะเรื่องตัวเงิน ค่าจ้างเงินเดือน สวัสดิการโอเคไหมถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่พนักงานรับได้ผ่านไป เพราะจุดนี้มันเป็นจุด start off สำคัญที่จะไปต่อยอดเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี พลังใจจากหัวหน้ารวมถึงบรรยากาศในการทำงานที่มันเอื้อต่อการที่เราเข้ามาทำงานอย่างมีความสุขนะครับ คือไม่งั้นแล้วสุดท้ายองค์กรของท่านก็จะวนเวียนวนเวียนไปด้วยพนักงานใหม่ทำได้ปี 2 ปีแล้วก็ออกไป แล้วก็มีคำบ่นมากมายว่าทำงานที่นี่แล้วไม่มีความสุขเลยนะแล้วท่านก็ไปหาวิธีการไปเพิ่มสวัสดิการเพิ่มเงินเดือน แต่เราไม่ได้แก้ไขปัญหาที่มันตรงกับสาเหตุจริงๆ ถูกไหมฮะ ดังนั้นลองเอาประเด็นเหล่านี้ไปพิจารณาดูว่าองค์ประกอบที่เป็น intangible reward ของเราอ่ะ มันมีประเด็นไหมในการที่ทำให้พนักงานรู้สึกไม่แฮปปี้ไม่มีความสุขในการทำงาน เพื่อจะได้สร้างระบบบางอย่างที่ทำให้เขามีความสุขมากขึ้น สร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานได้ดีขึ้นนะครับ ก็ฝากประเด็นตอนนี้ไว้ประมาณนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ